วันนี้จะพาไปเที่ยวแบบ One Day Trip ที่ย่านคลองสาน ย่านเก่าแก่ฝั่งธนบุรีค่ะ เริ่มด้วยการไหว้พระขอพรที่วัดอนงคาราม เชื่อกันว่าหากใครได้มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในพระวิหารแห่งนี้ จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และจะเป็นการเสริมความมั่นคงในชีวิตอีกด้วยค่ะ จากวัดอนงคารามเดินตรงมาอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร จะพบกับอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสวนสมเด็จย่า สร้างขึ้นตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่ออนุรักษ์อาคารเก่าในย่านนิวาสถานเดิม ที่สมเด็จย่าเคยประทับเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ใกล้กันจะเจอศาลเจ้ากวนอู ศาลเจ้าแห่งแรกในประเทศไทย ศาลเจ้าแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจีนฮกเกี้ยนมาอย่างยาวนาน ผู้คนส่วนใหญ่จะมากราบไหว้ขอพรในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียนค่ะ ถัดจากศาลเจ้าจะเป็นบ้านอากงอาม่า บ้านโบราณที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ เจ็ด ปัจจุบันเขาได้ดัดแปลงมาเป็นคาเฟ่ริมน้ำ แต่ก็ยังคงสไตล์คลาสสิกแบบโบราณดั้งเดิมอยู่เดินต่อไปไม่ไกลจะเห็นมัสยิดกูวตินอิสลาม มัสยิดของชาวอิสลามที่มีสไตล์การออกแบบอาคารเป็นเอกลักษณ์สวยงามเฉพาะตัว วันหยุดนี้ใครยังไม่มี plan จะไปไหน มาเดินเที่ยวถ่ายรูปเช็คอินที่ย่านคลองสานกันได้นะคะ